เมื่อวานทำ เอฟ ซี อารมณ์ค้างนะคะ ไม่เห็นหน้าเจ้าบ่าว งานแต่งอันนี้เห็นแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ คนที่ใส่หมวกและชุดสีชมพูนะคะ ที่เขามีคนโปรยดอกไม้ให้เขาอะค่ะ คนนี้แหละเจ้าบ่าว งานนี้ญาติพ่อบ้านจัดหนักจัดเต็ม เสียเท่าไหร่ไม่ว่า แต่เจ้าบ่าวคล้ำไปนิดนึงนะ หลานพ่อบ้านเขาสวยขาว มีโดรนด้วย แต่นี้เป็นตาเจ้าสาวเดินมาแล้วนะคะ อันนี้ลงทุนจ้างแบรนด์มาจากเมืองอื่นเลยนะคะ เพื่อมาเล่นให้กับงานแต่งงานนี้โดยเฉพาะ หลานคนนี้อายุยี่สิบกว่าๆนะคะ น่าจะคนสุดท้ายแล้วของตระกูลนี้ หมายถึงสายนี้นะ ทางฝั่งบ้านแม่หญิงยังเล็กๆกันอยู่ ยังไม่มีใครแต่งงาน ฝั่งนี้เขาเป็นพี่ชายของพ่อของพ่อบ้านนะคะ ตระกูลนี้ นามสกุลเดียวกัน เจ้าบ่าวเจ้าสาวพร้อมแล้วนะคะ ก็พากันไปยืนในกลีบบัวเห็นไหมบอกแล้วว่าอลัง อันนี้จัดที่ต่างจังหวัดนะ บ้านนั้นล่ะค่ะ บ้านที่พาไปเก็บฝรั่งขี้นกอะไปยืนในกลีบบัว กว่าจะได้คล้องมาลัยกันเจ้าบ่าวเจ้าสาวเวียนหัวกันแน่
अद्भुत नजारा है यार, काफी खूबसूरत जोड़ी है दोनों की। खुश दूल्हा खुश है दुल्हन, नया है रिश्ता नया है जीवन। ये खुशियां लेकर
เดี๋ยวจะมี
जीवन में एक
ช็อตตื่นเต้นนะคะ
बन जाते हैं दो अनजाने सात जन्मों के इस प्यारे से बंधन में।
เขาจะคล้องมาลัยกันยังไง ในมือทั้งคู่ไม่มีพวงมาลัยเลย บางบ้านนะคะ เวลาเขาจะใจมาลาหรือว่าคล้องพวงมาลัยบ่าวสาวเนี่ย เขาจะมีลีลาด้วยนะ คือไม่คล้องให้กันง่ายๆ ทางฝ่ายเจ้าสาวจะคล้องให้เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวก็หลบไปหลบมา พอถึงทีเจ้าบ่าวจะคล้องให้เจ้าสาว เจ้าสาวก็หลบไปหลบมาเหมือนกัน เป็นที่สนุกสนานลุ้นกันใหญ่เลยจะได้คล้องไม่ได้คล้อง นี่เขาก็บางบ้านเขาก็จะมีเล่นกันนะคะ แต่ว่าบ้านนี้ไม่ ธรรมดา แต่มีอย่างอื่น รอก่อนยังไม่มา เมื่อกี้เห็นบินอยู่แวบๆ
में लगे हुए हैं, अद्भुत नजारा है और ये पल जो है आप सब देख रहे हैं।
ที่เขาต้องจับมือกันไว้เพราะเขาเวียนหัวนะคะ ตบเองเลยมุก มาแล้ว ใช้โดรนนะคะ เอาพวงมาลัยมาส่งให้บ่าวสาว
हमारे दूल्हा और दुल्हन के लिए एंड ये काफी खूबसूरत नजारा है, सभी के मोबाइल में कैप्चर करने का है, सभी की आंखों में दिल की धड़कनें सभी की तेज होती दिखाई दे रही है। बहुत ही खूबसूरत जोड़ी है।
เจ้าบ่าวจะเป็นคนแกะนะคะ เดี๋ยวมาดูว่านางใช้เวลานานเท่าไหร่กับการแกะพวงมาลัยออกมา ภาพช่วงนี้จะไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าเราเลือกไม่ได้ว่าจะยืนไอ้ตรงที่ไม่แสงมาส่องเนี่ย คนเยอะ จริงๆมันต้องเปลี่ยนไปถ่ายอีกมุมนึง แต่เดี๋ยวจะมีแบบชัดๆให้ดูนะคะ ได้พวงมาลัยกันแล้ว ก็คล้องละทีนี้ เสร็จ ของพวงมาลัยกันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กินข้าวได้แล้วทีนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาถ่ายรูปรัวๆเลยค่ะ ทั้งรูปทั้งวิดีโอเอาให้เต็มที่เลย อันนี้จะเป็นแบบชัดๆนะคะ เจ้าสาวคิดจะลีลาดีไหม คล้องเรียบร้อย น้องบัวก็หมุนต่อไปนะคะ เสร็จพิธี เนี่ยค่ะ ภาพเจ้าสาวชัดๆเลย ส่วนนี้จะเป็นการตกแต่งดาดฟ้าของบ้านนะคะ ก็สวยงามอลังการ หมดไปหลายล้าน งานนี้ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ